โอ้บ่มาบอกกับพ่อใหญ่เบื่อพ่อใหญ่น้ำเนาะมื้อเช้าเนาะ
โยกโยกลูกพี่โยกเด่นแนวจักหน่อย
มีแต่เซียนพุ่นแล้วเชื่อมเมืองนอกเมืองนา
ญี่ปุ่นเนาะ เชื่อม
เสื่อมสร้างมาจากญี่ปุ่นเลยติ
ในทะเลพุ่นพะนะ
เสื่องโดยตรงมาจากญี่ปุ่นวะ
เออมันเว้าขึ้น ที่น้ำการสร้าง
เอียงเลยพุ่น
เอียงอยู่ เอียงก็สร้างมาแต่มันเข้า
เชื่อมบ้านเฮาเด้อบักเป
มันเอียง มันเอียงมาทางนี้ มันได้หลายเกี่ยว
แล้วเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ญี่ปุ่นมันเชื่อมนี่บ่อู้จังว่าอากอนจังว่าไล่ไปเอ็กซเรย์พุ่นว่า
อยากฮู้นะฟังนี่ได้
ทั้งนี้ก็คักบัดนี้ขึ้นทั้งปลาผม
นี่แหละครับฮู้ที่สาม
ปลาเวอร์เฮาก็คักอู้บริษัทไทยวิวัฒน์อีหยังอยู่ขอนแก่นพุ่นแล้วว่าไป
ไปสดแล้วขี่มัน
อิตาเลียนพุ่นเฮาเคี่ยมนี่โอ้ยใส่กันเลยสองคนเนาะ
ว่ารถ
เลยเอิ้นทางกันไผเป็นหัวหน้าก็อยู่ร่วมกันที่เทศบาล
เบาเด้อลูกพี่
แมคโครมันกวางเพิ่นเฮ็ดเบิดดอกเพิ่นว่า
แมคโครไปกวางเฮ็ดเบิดพะยนี่ก็ว่าว่าฮอนซุมื้อนี่หรอก
ใจเย็นเด้อลูกพี่
มีแต่ผู้คักไว้สองคน
อีกประมาณสองเกี่ยว
เอาฮอดตีนเชื่อมเลย
ว่าละ
เยี่ยมท้องเล่า
คันเกี่ยวบ่ให้มันทะลุดอกปูให้มันเดียวจะเกี่ยวนึงไว้เอานั่นบีบน็อตมันน่ะ
เฮ้ยเลย
น็อตมันเป็นเกี่ยวไว้อยู่ดิ
ยังอยู่สองเดียวลูกพี่
มันทะลุเลยเพียงเลย
ทะลุก็ทะลุ
บ่สิเอาน็อตมันให้มันบีบไว้แหมลางเทียมันหลวม
บ่ล้มได้เดี๋ยวนี้ก็ได้เกี่ยวปันนี่
บ่อันตัวสุดท้ายแหมมันล็อกเกี่ยวนะบ่มันทะลุนะให้มันบีบไปยังบ่ไข่
เดี๋ยวมันสิรั่ว
เออให้มันแบบว่าบ่ตาบสุดนะให้มันเหลือแค่เกี่ยวหนึงยามนั้นก็อาศัยอ่ะ
มันรอลื่นจังหน่อย
กินยัน
โอ้ยน้ำมันรอลื่นก็เบิดเลยลูกพี่เอ้ย
เอามันให้เราดีก็ได้
ตรงไว้นี่ว่ะ <laughs> มันหน่อย
หลายอยู่ให้ดีนี่นะอยู่ทางเก่าก็ได้หลาย
รูดออกปุ๊บจะไม่ติ๊ก
อันโซบงแต่ที่แรกจอดบ่ฟ้าวทำงานบ่เป็นจังซี่ง่ายกว่า
โอ้ยมันนั่นแฮงเฮ็ดไปก็แฮงล่ามไปหน้าแล้วเนาะ
ก็คือบ้านหัวหน้าเราได้ขอหนี้ก็มันต้องเปลี่ยนไม่ติ
จะได้บวกมวยใบก่อนติบอกลูกพี่เบาใกล้สอดแล้ว
ตั้งผู้เขา
นี่ละบาท
เนาะ
บาทที่สุดนี่ละบาทมันแตกแปะดี
แต่หลวงพ่อหมานที่เขาให้เพิ่นเขาถมทุกปานนั่นถามอีหลีว่ารถผมมาเรียนที่นี่เท่าใดตกเท่าใดก็308,000นั่นป๊าดว่ากูถมตรงมาหลายกูก็ได้แสนกว่าแล้วโอ้ยเขาขึ้นรับได้หมันแต่ผม
ยังขี่เสื่อมมันอยู่นี่
โอ้ยทีบักกะดำเขาจะมาซุ่ม
เดี๋ยวกันนะ ขึ้นกันเดี๋ยวพี่
เขาบอกผมไปรับอยู่ซุ่มนี่ก็ไปผมรู้ว่าไปว่าสิตัดราคากันกับเขาสิเฝ้า
ขึ้นกันหน่อย ขึ้นอีกกันนะ
บักไอ้นั่นก็มารับ
ที่แรกพญาน้อยมารับซุ่มนี้มาตัดพญาน้อยอีก
มันอย่างนั้นเลย
มันสิไปอันนี้ไป
พญาวัดมาว่าสูงกว่าหมู่ที่แรกพญาวัดเราไม่มีดิน
ตามเขาทีนี่แล้วเออไป ไปตามเขาสิแตกกันแล้ว
ไอ้บ้านน้องเม็ก
มาหลายคนอยู่เขาเอิ้นมา
โอเคสอดแล้ว
เขาเสียบวชที่ได้ผมเป็นเงินอันนั้นแหม
หูที่สามผ่านไป
บักอาดัมแหม
มาหัวหน้า
เอาไว้อย่างอีก
เดี๋ยว
เดี๋ยวมาเฮ็ดลองมาเฮ็ดลองมาดูติ
เอาเด้สิคันนั่นตัวที่ว่า
นี่
ช่างโค
นั่นเห็นบ่
เป็นสร้างไมโครเบอร์เดียวไปมาทาง
ได้สร้างหัวมันถอดอะไรจักหน่อย
โอ้ ซ่อมคันนี้จนไหนมันเป็นเสล็กนะ เก่งเลย
ขี่ไปร้านของห้างเลยแหล้ว
มันสิเปลี่ยนบ่ล่ะมันสิบ่ดีกว่าเก่าพุ่นเด้อคันเปลี่ยนตัวเข้าไปดิ
เปลี่ยนให้บัดนี้มันบ่ได้ถิ่มเด้อบัดนี้ติ
โอ้แต่ว่าเปลี่ยนตัว เปลี่ยนไอ้นี่
โอ้ยคันของไปตีคันมาไฟกันตีย่างไปขาดซุมือยังใส่ได้อยู่เด้ล่ะผาตะกี้ก็ได้ คักกว่านี้
พูดไปเลยรวม ก็ปั่น
ใบแทงมันขันเร่งบ่ได้มันสึกมาแต่น้ำเขาพุ่นน่ะ
งกเงกงกเงกอยู่ติ
สร้าง
บ่คันเฮาสิซื้อน็อตมาใส่ใหม่เบิดมันก็
กุ้งเก๋งกเงกงกเงกอยู่คือผู้เฒ่านี่บ่ะ
แต่ปานนั้นก็บ่มีเสียงเด้ล่ะครับ บ่เกิงกลางเกิงกลางคือรถใหม่เด้รถใหม่ยินอยู่ไกลๆก็ยินตามเราไปท้ายนั่น
บ่ได้ยินบ่ได้ยิน
เกิ้งเกิ้งเกิ้ง
โอ้ยอย่าว่าบ่ได้ยินดอกลูกพี่เอ้ย
ยินอยู่ข่อยก็บ่ดังแฮงคือเขาเนาะ
เสียงของกี้ก็ดังดังเบิดทุกคันล่ะเสียงของกี้
เป็นหยังของข่อยมันลม
ไม่มากกระดังนี่ติ
ของลูกพี่นี่น้ำจระบีบ่ต้องถามหาเด้อลูกพี่จระบีนี่บ่ต้องอัด เอาขี้ตมอัดแทนเลย
อัดอยู่
เรียบร้อย
บ่อัดตลอดไปได้ดอกครับ
เออคือแล้วลูกพี่บัดนี้
ที่ห้องตัวนั้นอยู่อัดมันก็ห้องคือเก่ามันหลวมเป็นขี้มใหญ่มันใส่อยู่
แล้ว
เปลี่ยนชิ้นก็บอกสิกายลืมใส่เป็นขี้มมันเลยหลวมเลย
ใจเย็นๆเด้อใจเย็นใจร้อนบ่ได้ใจร้อนแตกอีกแท้หัวตับจ้ะ
มันสิยากเลยยากมองหาซื้อมันสิ
มันอันเงินซื้อน่ะมีอยู่แต่มันหามีใครเฮาบ่สนติ
ขอนแก่นกับบ่ใครมีเราว่าน้ำลงกึ่งยังมีขายซุ่มนี่ เขาไปเห็นเห็นซุ่มน็อตแมคโครมันเป็นสองเครื่องมันเขาเอิ้นเกี่ยวอีหยัง
เกี่ยวนี่นะเกี่ยวมิ้นนี่นะ
บ่มันสิมีหลุดกันอยู่
เออเกี่ยว
ซุ่มนั้นสิถือกว่าราคาถือกว่า
เกี่ยว
แล้วเอามาเทียบอยู่มันสิอัน ดอกละถือกว่าซุ่มนั้นมันสิบ่แม่นเกี่ยวอันนี้
มันเกี่ยวมันมิ่นก็กันติ
เกี่ยวมิ้น
มันหน่อยก็กันหานึงแหมเขาเอิ้นอิหยังกัน2จุดอิหยังหรืออิหยัง
2.5 มิลบ่
เออ
ระยะพิษมัน
ระยะช่องร่องมันแหม
พิษมัน
มันสิวิตกันหน่อยนึงแล้วว่ากับเกี่ยวน็อตอันนี้น็อตอันนี้คือน็อตบริษัทเราก็ฮู้จัก คล้ายๆว่ามันดอกแบบนี้มันบ่ใครมีผู้ใส่
คูณ 2.5
เขาเลยบ่ใครเอามาขาย
มัน 2.5
จักมิลก็พี่น้องทำบอกเพิ่นนี่
คันลงสองนี่มันถืออันนี้มัน 2.5นี่มันบ่
2.5 2.5 มิล
เออ
M18 คูณ
มันเขียนไว้อยู่ว่าแม่นบ่
แม่นแต่ว่าคันสองนี่มันถือคนใส่หลาย
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
แม่น เราว่ามีผู้ใส่มีแต่ซุ่มรถแมคโครใส่
แม่น
เกี่ยวอันนี้
เห็นดอกตัวน้อยให้
แล้วว่ามนุษย์ซุ่มหมู่เจ้านี่นะมาซื้อข่อย ระวางทีเลยแม่เนาะเราเว้าถึงกันอยู่
มนุษย์คือหมู่เจ้าเดี๋ยวมนุษย์ซุ่มนักปั้นนัก
ของเขามันสิลงสองเพราะเป็นสองหาเกี่ยวทุกนั้นถือกว่า ดอกทุกนั้นแล้วก็เป็นสีขาวๆสีทองจังซี่
ได้ข้างละสามมื้อนี้ได้หกตัวแม่นบ่
ผู้เพิ่นเคยขายเนาะเพิ่นก็เบิ่งเกี่ยวแล้วเพิ่นก็
อันซุ่มอันซุ่มบ่ได้ขาดข้านบ่
วัด บ่ครับมีแต่ขันเขา
มีแต่คันเขาอย่างเดียว
ครับขันออกสามสี่ตัว
มันมีหวีวัดตัวไอ้กู
เออเพิ่นวัดแล้วเพิ่นก็ไปเอาครับบ่มันสิมีต่างกันน้อยนึงเรามาเทียบให้เบิ่ง
คือแนวทรงอัน
บ่มันสิต่างกันนิดเดียวสองกับสองกับห้า
เป็นหวีวัดมันบอก เบิ่งจิตมัน เบิ่งเนี่ยจับปั๊บจากมิ่น
คำนะพี่น้องเพิ่นสิเลิกงานแล้วแนวจวดเพิ่นก็จวดจน
หวีวัดจิตมันปั๊บ
ย่างซี่แล้ว
คันเอาสองมามันสิเป็น
บ่ได้
บ่ได้
บ่ได้แล้วเนาะ
มาหนึ่งมันบ่ได้
แต่ว่าดอกซ้ำกัน
ล้างขี้บ่ร้อนย้อนพุ่นแล้วคันมันนี่ก็ดอกของมันของมันน่ะ
เออแต่ว่าไม่ดอกซ้ำกันขนาด
แม่น
มันก็บ่ได้
อันว่าดอกขนาดเลยคือบ่ได้ไหม
ห้อย
อืม
มันบ่ได้ จังได
เป่าไปหูไต
เพิ่นสิโกงเอาราคาเฮาเพิ่นมาเทียบให้เบิ่งว่า
ปิดไปแล้วคุณแก่สวิกว่าที่นั่น
เขาบ่เหนียว
นี่คือเป่านี่ คือเป่าแล้ว
เอาแล้ว
เอาดิแม่น้ำมันให้ลูกเสียพี่มาให้มีค่อยมาใส่ขวดไหม
นี่ครับ
นี่ เอานี่เอาใส่ขวดหน่อยมันนี่ พนักงานหยอดน้ำมันดอกข่อย คำกับบ่หนีข่อยมักแห้งคนซ่อมรถนี่
เพื่อเราขังน้ำมันใหม่เนี่ยผมเอาลงแล้วสิ
ผมว่าน้ำมันโซล่าแต่ซุ่มนี่
ฮะ
บนโซล่าติ เขาบ่ เออคือดอกคันมันกัน
มา
ว่าแต่มันได้เกี่ยวหนึ่งสองเกี่ยวได้เกี่ยว
ที่ ได้ร้อยเกี่ยวพุ่น
หมุนหมุนหมุน
ปึ๊บนี่ ปึ๊บ
มันหยังคือดำเถอะ เฮ้ยคือมันเครื่องนี่
น้ำมันไฮดรอลิก
ซุ่มไทยออกบ่โอ้
น้ำมันไฮดรอลิกเก่าผมเอามาไว้เติมพาวเวอร์
หมุนใส่น้ำเจ้าน่ะ
มันเป็นน้ำมันไฮดรอลิกอันคูโบต้าไหมเขาเปลี่ยนออก
ใส่คาถาพร้อมดิลูกพี่ <laughs> ต้องเป่าคาถาพร้อมดิ เอามาหูที่สี่ มามันสิบ่มีไฟเองได้เฮียนคนคัก โอ้แต่ว่าขี่ทั้งนี้ยังเป็นขวยอยู่เด้อ อันดำตัวมันนี่นะคันแน่นๆเฮ็ดคือยังสวรรค์จ่อไม้เฮานี่แน่นๆมือสิ ได้การกว่านี้อยู่ แต่หูนี่เบิ่งทรงสินั่นง่ายกว่าหมู่ดอกเพราะมันนั่นอยู่
มันเร็ว
แม่นมันสิเป็นอันทรงเป็นตะเกียงกว่าหมู่อยู่นั่นนะ แต่ว่า เสียงโยกๆดูๆ
แม่นครับ ดูหนูมันไข่
แม่นโยกดูๆคันเป็นอัดใส่อัดใส่เดี๋ยวแตกแปะเดี๋ยวเพราะมันเป็นร่องเกี่ยวหน่อยๆเองเนาะ รายการสอดแล้วลูกพี่
ฮะ
สอดแล้ว
ห่วย สอดไว้เถอะ
มันง่ายๆอยู่เด้ อันนี้ซุมนี้ยังอันนี้ยังบ่รีแพ้เนาะ
เป็นยังไงครับจะได้ไง
ยิงไกลบ่ห้อง
ไก่ยังไก่ปลาบ่
นี่ไง
นั่นไง
ไปก็
เจ้าว่าเข้าบ้านเขาซ่องติเด่น
ปลาเมียนี่
อันนั้นเจ้าเฮียเด้อพุ่น อันหัวนอตต่อเจ้าเดี๋ยวก็หาบ่เห็นอีก
บ่เข้าบ้านเข้าใส่เนาะ ติดมือเดียวเจ้านายล้างกระจกให้เดี๋ยวนี้สิ
ติดกระจกใส่ติดฟิล์มบ่
ติดฟิล์มเบิ่งขั้นดิใส่แอร์ดิ
โอ้ยติดบ่ได้บ่ได้ล้างยังมันสิติดอยู่
พอมันต้องอัน ล่างให้มันหลอนนี่ดีสีขาบอีหยังให้เดี๋ยวมื้ออื่นทำความสะอาดให้
คันจังซี่มันสิติดแล้วก็ซ้ำบ่ติดเลยติดหยังแล้วมันสิติดอยู่คัน
บ่เดี๋ยว งามปานนั้นดอกติดพ่อ
บ่งามก็ติดมันอยู่นี่เห็นว่าก็ได้
ฟิล์มพอฟิล์มซุมื้อบ่ได้พอ2 ปีดอกตากแล้วครับ ใส่ปาน น้ำ
ให้มันกัดแต่เกี่ยวกันลูกพี่มันบ่ได้กัดแต่เกี่ยวอยู่
คันเขาเฮ็ดคือเก่ามันสิเป็นสีม่วงๆนี่จะเห็นบ่มันบ่ได้ขาย
มันเลย
เก่ามา
เละๆนี่
มันงอกแงกไง
ซุมื้อมันใสเลยเห็นบ่ปานบ่ติดฟิล์มลงยาวผมยืนบ่ได้ดอก
มันบ่กัดแต่เกี่ยวเลย
มีฟิล์มแนวไหนมันคือใสไว้เถอะนี่
แดดเรียกอะ
เอาผมติดอยู่ดอนม่วงนี่เทียที่สองอีกเด้นี่
ผมว่าเสียมนี่นะมันต่อๆกันให้มันแข็งๆจักหน่อยให้เราได้แห้งกดจักหน่อยนะ
ที่ไล่แต่พูด
แม่นอยู่คันมันกดได้มันสิ
7ปี
เขาไม่แห้งกดเขาแห้งกดแห้งดันเข้าไปมันเป็นงอกแงกงอกแงกเขากดแล้วมันหูมันไปทั่ว
ได้อยู่
ถ้าได้พ่อ4 ปีอยู่ใส่เหรอผมดูฟิล์มมีหยัง
ทีบมันนะ
ผมยังเงืดอยู่นี่
เออจับแล้วนี่อันนี้ คันเขาจับเนี่ยมันงอกแงกหนีก็หนีเกี่ยวมันตัวเนาะ บ่ตรงลูกพี่
อย่าเด้อวันนี้จะเอาดูเด้อวันนี้เดี๋ยวเบี้ยขึ้นหยาบเด้อวันนี้
บ่ตรงลูกพี่
แดดเบี้ยในบ้านเด้อ
ไฟจุดมันแน่ ไฟจุดมันจะต่อกันแข็งๆแน่ๆหมุนหมุนลูกพี่หมุนรอมัน เสียนร้อนไป
นี่สิ
แล้วซุ่มนั่น
ดังจัง
มือดังแป้งสิแตกอีกเด้ บ่ตรงมันต้องหมุนไปเทิงๆแหม
โอ้มันก็ตวงยากอยู่หล่ะเจ้าก็เบิ่งอันนี้นะ
บ่อันหมุนหมุนไหนนะ
บ่หมุนอันนี้ขึ้นมาอยู่เทิงแหม
หมุนร้อนขึ้นมาเทิงก่อน
มันสิหักเอาเสียไอ้รถบ่เลี้ยว
ที่บ่แล้วบ่มีขายเด้อ
หมุนล้อมันขึ้นมาก่อนเสียรถนะ
หมุนแม่ล่ะ
หมุนนี่
เอาออกก่อนตัวเนาะ
นี่ มันบ่ตรงเลยนี่เออใส่ไปเลย
มันขันยาขันอยู่ไรนั่นบ่มีหยังดี
หมุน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 น้ำมันให้ดูอีกหน่อยใส่หัวคุณเลยดอกเป็นห่อนๆ หมุนไปทางพุ่น พอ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  เดินหน้าแบงหน่อยเนี่ย บอกมาพี่เอามาพี่ไหม อีก อีก อีก
ลาละ
พอหูหนึ่งยังไม่ได้ขันอยู่ทั้งหุ่น ว่า มอดพร้อมเลย โยกดูดูเลยลูกพี่
ตรงกับสร้างมันเถอะเนาะ
บ่ตรงกับสร้างว่าแต่มันกัดซื้อนั่นดิ มันกัดเกี่ยวไม่ไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยมันยังคือลอยปัดจังสัน
อย่าอาศัยเกี่ยวเก่ามันนำอยู่ถึง
หัวอันนั้นหัวน่ะมันอันหัวมันบ่แน่นนี่แหมมันเป็นลอกแรกลอกแรกกัน
หัวแม่นหัวมันบ่เนี่ย
มันเป็นลอกแรกลอกแรกนี่มันอันเฮากดแห้งกดแล้วมันกดบ่อยู่มันนั่นน่ะ
มันสิเอียง
แม่น เสื่อมต่อเลยนะ
เดี๋ยวไอ้ไป เบิ่งดำหัวมันดีๆมาอยู่ที่หน้ามีอีกอันหนึงอยู่เด้
กัดอันนั้นเออบาดนี้ตรงอยู่บาดนี้ เอาเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน จังโยกเข้าไปก่อน
เมื่อวานผมยิงบ่อยู่แม่ดำ ไกลไหม
มืดตึ๊ดตื้อเลย
ยิงอยู่ป่าไว้หยุด อยู่อันมันกกลางไหมแม่น
ปลาสัตว์
อ๋อ
มันเริ่มจะไม่มองดีเรียกเขาไปเบิดแล้ว
ไม่กลับมาทั้งพี่บาดนี้
อยู่กับตัดเลี้ยงหน่อยๆมันนอนในป่าอ้อยเด้ตั้งแต่ เรายังกันคนบ่กวนกันนอนป่าสัตว์
บ่มัน นอนอยู่อันดอนนั่นล่ะดอนอุ้มควายนั่น อุ้มควายใหญ่ๆจะเห็นบ่
คิวหัว
เออ
ขันบ่อยู่นั่นก็นอนอยู่ในป่าสัตว์
อยู่แดนโอ้ขี่เลยเนาะ ขี่ขาวกลางอยู่ปันไก่บ้านนอนเว้ย
มัน นี่บ่หลายเกี่ยวดอก
อิหยัง
มันจากสาม
บอกกับผู้ใดอยู่
เกี่ยว
เลียนมาที่แรกมัน สิแม่นเห็นผมบ่ เลียนเข้ามาแล้วเลียนขึ้นนะ
ไก่ป่าบ่ว่า
แม่นครับ
แต่จอนผมอยู่รอสาร
อยู่ใส่
อยู่
เสียงหน้าเขาบ่เห็นจักเสียตายแล้วเดี๋ยวนี้ได้หรอก
ทางเจ้าไป ไทย รถตัดนั่นล่ะ
ขึ้นไปถึงๆจักหน่อยแม่นบ่
แม่นครับ
น้ำไหลมันยางมันบ่เศร้า
สอดแล้วโอเคไปซี่หู้แล้ว จบคลิปตรงนี้ก็ได้พี่น้องเด้อคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคลิปนี้สวัสดีครับ บ่เห็นหน้าลูกพี่แล้วบ่เห็นหน้าสร้างละมืดตื้อๆเลยเพิ่นบ่เปิดไฟ
ตั้งก็บ่เห็นหูเพื่อน
สร้างก็บ่เห็นหูกัน <laughs> บัดห้าหูหนึงงมมืดเด้อ
เออ
<laughs> ตานัด